สวัสดีค่ะ คนโสด นี่ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้อยู่เค้กเช่นเคยเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่า คนโสดเนี่ย ใครที่เขาจะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้เพื่อที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอะหรือใครเขาจะเข้ามามีบทบาทกับหัวใจคุณเร็วๆนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กัน มีไพ่สามกองนะคะ ลองดูซิว่าลักษณะการวางไพ่อันไหนดึงดูดคุณที่สุดนะคะ กองที่หนึ่งเริ่มจากซ้ายมือเค้กคือฝั่งนี้นี่กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามอันไหนที่รู้สึกว่าดึงดูดเลือกกองนั้นนะคะ เริ่มเลยนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งหรือคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าตรงนี้เนี่ยเค้กมองว่าเป็นมังกรนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือว่ามังกร คนที่เขาจะก้าวเข้ามามีบทบาทในหัวใจคุณเร็วๆนี้นะคะหนึ่งเขาดูเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆเลย นู่นนี่นั่น แล้วก็ friendly มากๆนะคะ มีคนรู้จักเขาเยอะ มีคนอยากเข้าหาอยากคุยกับเขาเยอะนะคะสองเขาเป็นคนที่ดูเป็นคนคนของสังคมก็จริง แต่เขาจะมีพื้นที่ส่วนตัว เขาจะดูเหมือนเป็นบุคคลสาธารณะ แต่จริงๆแล้วอะไม่มีใครรู้เรื่องลึกๆของเขาเลย เออสามเขาเป็นคนที่ผิวเข้มกว่าคุณนะคะสี่เป็นคนที่หน้าตาดีรูปร่างสูงโปร่ง หรือเป็นคนหุ่นดีนะคะห้าคุณกับเขาเนี่ยจะมีวิธีการพูดหรือวิธีการคิดที่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ แต่คุณก็จะยังชอบเขาอยู่ดี เพราะเขาเป็นคนที่มีวิธีพูดวิธีคุยอะเออ ประมาณนั้นนะคะหกคนคนนี้เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม อยู่เฉยอยู่นิ่งไม่ค่อยเป็น คือคุณจะเห็นบนโซเชียลมีเดียตลอดว่าเขาไปทำนั่นทำนี่ หรือเอ้ยวันนี้เขามีอีเวนต์ เอ้ยเขาไปออกงานนั่น เอ้ยเขาไปร่วมกิจกรรมนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ คนคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณนะคะ มากไปกว่านั้นคือไม่ใช่คนที่อายุเท่ากัน ไม่ใช่คนอายุน้อยกว่านะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่า หรือมีความต่างกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่คนอายุเท่ากันแน่นอน และไม่ใช่คนอายุน้อยกว่านะคะ โอเค ไปต่อกันเพื่อที่เลือกกองที่สองนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิกตรงนี้เค้กมองว่าเป็นตุลเมษสิงห์ ตุลเมษสิงห์พฤษภอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีมังกรด้วยก็ได้นะคะคนที่เขาจะเข้ามามีบทบาทในหัวใจคุณหรือในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะ เค้กมองว่าเขาเป็นคนที่เพิ่งจบหรือว่าเลิกลากับใครคนหนึ่งมาก่อน อาจจะเพิ่งหย่ามาอกหักมาอะไรประมาณนี้ ยังไม่ได้ย้ายออกจากบ้านเดียวกันด้วยซ้ำยังอยู่ที่เดียวกันอยู่ หรือกำลังจะย้ายของออกหรือย้ายของออกมาได้ครึ่งนึง แล้วยังยังย้ายออกมาไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูแล้วน่าเชื่อถืออบอุ่น จริงๆอ่ะถ้าคุณจะรู้จักเขามาก่อน มองภายนอกคุณจะเห็นว่า เขาดู รักครอบครัวมากเลย เขา เขากับแฟนก็ดูรักกันดีเนาะ ดูไม่น่ามีปัญหา แต่จริงๆแล้วคือเบื้องหลังคือเขาเลิกกันแล้วนะคะ แล้วก็คนคนนี้ดูเป็นคนที่ มีแต่คนรัก มีแต่คนนับหน้าถือตา มีแต่คนอยากจะคุย อยากจะปรึกษาอะไรด้วย เขา ทำไมเครู้สึกว่าคุณรู้จักเขาแล้ววะ คุณรู้จักเขาแล้วแน่เลย เขาเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วอะค่ะ ตอนที่คุณรู้จักเขา หรือว่า เขาแต่งงานอยู่ตอนที่คุณเจอหน้าเขาอะไรเงี้ย คุณ คุณรู้จักเขามาสักพักแล้วอะ เออ แต่คุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า แต่เรา อืม เขาก็ดูดีนะ แต่เราไม่น่าจะชอบเขานะคุณเค้กนู่นนี่นั่น เราไม่อยากยุ่งกับคนมีเจ้าของหรืออะไรเงี้ย คือพอดีมันเป็นโชคชะตาเนาะ <laughs> มันเป็นโชคชะตาแล้วมันมีจังหวะอยู่ ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกดี ไม่ได้ตกหลุมรักเขาใดๆ แต่อาจจะแค่ชื่นชมเขาด้วยความเก่งของเขา หรือความที่ เขามีครบอะค่ะ นึกถึงแบบ Sugar Daddy อะไรอย่างเงี้ย Sugar Mommy อะไรอย่างเงี้ย แบบคนที่มีครบมีพร้อมอะ คนที่ดู perfect อะ นั่นแหละ มันจะมีจังหวะให้คุณกับเขาอะได้ spark กันอยู่ ดังนั้นน่ะ คนนี้แหละที่จะเข้ามาแบบมีบทบาทในหัวใจคุณหรือมาทำให้คุณใจสั่นไหว มีอย่างหนึ่งที่คุณควรรู้ไว้คือเขากับคนเก่าๆของเขามันจบแล้วนะ มันทางใจอะมันจบแล้ว แต่ทางเอกสารหรือทางเรื่องของเงินทองภาระอะไรเงี้ย เขาอาจจะต้องตกลงกันอยู่ อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณต้องรู้อีกว่าคนคนนี้ ไม่เหมือนคนเก่าๆของคุณที่คุณเคยแอบชอบ เคยคบ เคยคุยมาก่อน คือเป็นคนที่ extreme จริงๆ คนนี้เป็นคนที่มีครบอะ มีฐานะ มีเงิน มีทอง มีบ้าน มีรถ มีครบเลย เขาจะดูเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคน แต่พอไพ่มันขึ้นมาที่คุณน่ะ คนคนนี้เขาจะมามีบทบาทในชีวิตคุณ หรือจะบอกว่า ณ ช่วงเวลาหนึ่งเขาเลือกที่จะศึกษาดูใจกับคุณประมาณนี้ นะคะ โอเค แล้วก็เค้กบอกไว้ก่อนนะ คนที่เลือกกองสองอ่ะ เนี่ย มันจะมีคำว่า red flag คือเวลาที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณหรือคุณเริ่มต้นคุยกับเขาอะ เพื่อนคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องคุณจะไม่เห็นด้วย สักคนไม่มีใครเห็นด้วย คุณฟังไว้ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตคุณหัวใจคุณคุณเลือกเองนะคะ แต่ถ้าคุณไปเล่าให้ใครฟังว่าเออมีคนนี้เข้ามาจีบนะ ทุกคนจะแบบเฮ้ยอย่าไปคุยนะ คนคนนี้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ดังนั้นคุณต้องเตรียมรับมือกับ กับ เสียงคนรอบข้างเอาไว้ด้วยนะคะ เหมือนที่เสียงรถไฟที่มันดังเมื่อกี้ เคไปต่อเพื่อที่เลือกกองที่สามนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีโสดมานานแล้วเหรอ <laughs> โสดมานานไม่เคยมีแฟนเลยปะ คุณเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อ่าธนูกุมนะคะ มีน แล้วก็ตรงนี้มองว่าเป็นกันนะคะ กัน อืม กันเฉยๆนี่แหละ คุณน่าจะเป็นคนที่โสดมานานแล้ว หรือไม่เคยมีแฟนเลย แอบรักแอบชอบใครก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกนะคะ อ่า คนที่เขาจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณเร็วๆนี้ เค้กขอมองว่าคำว่าเร็วๆนี้อาจจะใช้ไม่ได้ คุณอาจจะยังต้องโสดไปอีกนาน อันนี้ต้องบอกตรงๆนะคะ คนคนนี้จะไม่ได้ก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้หรอก มันอาจจะเป็นปีหรืออีกสามปีข้างหน้า คือคุณอาจจะแบบรู้สึก เฮ้ย สามปีเลยเหรอ เราจะไม่ชอบไม่รักใคร จะไม่มีใครก้าวเข้ามาจริงๆ คือในระหว่างนี้มันก็อาจจะมีผ่านมาแต่ผ่านไป คิดออกปะ คนที่เขาจะมีบทบาทที่ทำให้คุณรู้สึก เฮ้ยรัก เฮ้ยตกหลุมรัก หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเรื่องของอนาคตอีกจะประมาณแบบ สองสาม ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ขออนุญาต unblock energy นะคะ โอเค คนที่เลือกกองนี้ คนที่เขาจะเข้ามามีบทบาทหนึ่ง เขาอาจจะเรียนที่เดียวคุณเรียนสายงาน เสียสายงานเดียวกัน ทำงานเดียวกัน เรียนเหมือนกัน เป็นเจ้านาย เป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกพี่ลูก ทำไมถึงเป็นคำว่าลูกพี่ลูกน้อง รู้จักผ่านลูกพี่ลูกน้อง เนี่ย เป็นคนที่อายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่า คุณทำงานที่นี่ เขาเข้ามาทำงานทีหลัง เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือ มาขอความ เนี่ย ขอแบบขอคำแนะนำจากคุณในการทำงานนู่นนี่นั่น คุณจะต้องคอยเป็นคนที่ไกด์ไลน์ให้ความรู้ ให้คำแนะนำกับเขาอะค่ะ เขามีโอกาสเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ แล้วก็มากไปกว่านั้นน่ะ ตัว ตัวเขาเองอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้สูงมากอะ ตัวเท่าๆกันกับคุณ ผิวเท่าๆกัน ถ้าคุณเป็นคนผิวขาวเหลือง เขาผิวขาวเหลือง เค้กไม่เห็นว่าเป็นคนต่างชาตินะ แล้วก็มากไปกว่านั้นคือเขาเป็นคนที่น่ารักนะคะ เขาจะทำให้คุณนึกถึงเพลงนั้นอะ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก <laughs> แต่คุณอาจจะไม่เคยมีแฟนเลย แต่ใดๆก็ตามเนี่ย เขาจะทำให้คุณนึกถึง Puppy Love นึกถึงความรู้สึกที่ ความรู้สึกดีๆ เวลามีคนมาคอยเอาใจ หรือมีคนมาคอยดูแล take care เรื่องน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ ระหว่างวันทำงานอยู่เหนื่อยๆ เขาซื้อน้ำ ซื้อชามาให้ ซื้อชาไข่มุกมาให้ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เค้กมองว่ามันจะเกิดในที่เรียนหรือที่ทำงานนะคะ ก็อันนี้เป็นคำใบ้ แต่คุณอีกนานนะกว่าคุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ เป็นปีๆเลยนะคะ ก็ใช้ชีวิตไปก่อน เหงาบ้างอะไรบ้างก็เนี่ยมีเค้กเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ